สวัสดีครับ ผมทนายหนุ่ยชาญชัยฉายบุครับ วันนี้ครับ ทนายหนุ่ยก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะโดยปกตินะครับ มัญญาตของทนายความก็คือ เราจะไม่ก้าวล่วงเข้าไป ลึกถึงคดีที่ทนายท่านอื่นได้ทำนะฮะแต่วันนี้คือ มาขอเล่าสู่กันฟังนะครับ เกี่ยวกับ คดีของคุณบิลลี่พอลจี นะครับ มาเปรียบเทียบกับคดีของน้องชมพู่หมู่บ้านกกอกนะครับ วันนี้ครับ ถ้าท่าน ผู้ติดตามนะครับ ยังจำกันได้นะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วครับ คุณบิลลี่พอลจีนะฮะอดีตแกนนำกะเหรี่ยงหมู่บ้าน บางกอยบนใจแผ่นดินนะครับ ได้ ถูกหายตัวไปนะครับ จนนำไปสู่ภรรยาของคุณบิลลี่ได้ไป ร้องเรียนนะฮะ กรมสอบสวนคดีพิเศษครับ จนกรมสอบสวนคดีพิเศษก็รับเป็นคดีพิเศษแล้วก็ออกติดตามค้นหา คุณบิลลี่พอลจีนะฮะพอค้นหาได้สักพักหนึ่ง ก็ไปเจอ ถังน้ำมัน200 ลิตรครับ ถูก อยู่ก้น ของลำธารในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่เพชรบุรีนะฮะ ก็พบชิ้นส่วน กระดูกชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะฮะแล้วก็บางชิ้นก็เป็นกระดูกด้านข้างของศีรษะนะครับ DSI ก็เลย ส่งตรวจนะฮะ โดยวิธีไมโทคอนเดรียล DNA นะฮะเนื่องจากเป็นกระดูกที่จม นะครับอยู่ใต้น้ำเป็นระยะเวลานานนะฮะ ก่อนอื่นครับทนายหนุ่ยขอ พูดคุยกันอย่างนี้ก่อนครับว่า วิธีการตรวจ DNA นะฮะ ที่แม่นยำเลยก็คือวิธีนิวเคลียร์ DNA ครับ นะครับ ซึ่งวิธีนี้ข้อเสียครับ DNA ที่จะถูกตรวจโดยวิธีนี้นะฮะมีปริมาณน้อยนะครับ ไม่ว่าอุณหภูมิอาจจะถูกทำลายด้วยอุณหภูมิหรือระยะเวลาครับก็ทำไม่ให้สามารถตรวจโดยวิธีนี้ได้นะครับแต่วิธีนี้เป็นวิธีที่แม่นยำครับแล้วก็ศาลท่านยอมรับนะครับ เรามาเข้าเรื่องของการตรวจของคุณ บิลลี่พอลจีครับ คุณบิลลี่นะฮะเมื่อกระดูก ถูกทิ้งไว้ก้นลำธารไว้เป็นเวลานานครับ ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษจึงจำเป็นต้องส่ง สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ครับเพื่อตรวจโดยวิธีไมโตคอนเดรียล DNA ครับเพราะ DNA ในไมโตคอนเดรียเนี่ยนะฮะจะมีจำนวนที่ เยอะครับทำให้โอกาสที่จะหลุดรอดไม่ถูกทำลายด้วยระยะเวลาเนี่ย มีหลงเหลืออยู่นะครับแต่วิธีนี้ครับข้อเสียของมันคือจะระบุได้เฉพาะเครือญาติฝ่ายมารดาเท่านั้นครับเช่นใครครับเช่น พี่น้องของเราเองก็จะเหมือนกันนะครับ แม่เรานะครับยายเรา แม้แต่พี่สาว แม่เรา แม้แต่ยายของยายเรายายทวดเราเนี่ยฮะหรือลูกของ พี่สาวแม่เรานะฮะก็ เป็นชุดเดียวกันครับเหมือนกันครับซึ่งข้อเสียของวิธีนี้ท่านจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าจะไม่สามารถชี้เฉพาะเจาะจงได้เพียงแต่จะบอกได้ทางเครือญาติข้างแม่เท่านั้นนะฮะ ซึ่งวิธีนี้ครับ DSI ก็พยายามที่จะ ชี้ให้เห็นว่า คุณบิลลี่พอลจีได้เสียชีวิตและ กระดูกที่ถูกถ่วงน้ำไว้ในถังน้ำมัน200 ลิตรนี้เป็นของคุณบิลลี่พอลจีเพื่อเชื่อมโยงกับประจักษ์พยานหรือพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์นะครับว่า คนที่DSIต้องสงสัยนี้เป็นผู้ที่ ร่วมกันฆ่าคุณบิลลี่พอลจีครับ เมื่อเป็นดังนั้นครับ DSI ก็ทำสำนวนส่งให้ อัยการฝ่ายคดีพิเศษครับแต่ผลเป็นไงครับท่าน อัยการฝ่ายคดีพิเศษครับ ไม่สั่งฟ้องคดีของคุณบิลลี่พอลจีครับด้วยหนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือ ท่านอัยการมองว่าการตรวจโดยวิธีไมโทคอนเดรียล DNA ไม่สามารถชี้ชัดถึง บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้เพียงแต่เป็นการคาดคะเน ว่าบุคคลนั้น มีความสัมพันธ์ทางมารดาด้วยกันเองครับ ดังนั้นครับท่านจะได้เห็นแล้วนะฮะว่าทำไมผมถึงพูดถึงคดีคุณบิลลี่พอลจีครับซึ่งคดีคุณบิลลี่พอลจีนะฮะก็จะคล้ายๆกับคดีของน้องชมพู่หมู่บ้านกกอกนะครับที่ถูกอุ้ม หายตัวไปและพบว่าเสียชีวิตครับ น้องชมพู่ครับคดีน้องชมพู่นี่ ในที่เกิดเหตุที่เจ้าที่ตำรวจเจอ ศพของน้องชมพู่นะฮะก็จะเจอ เส้นผมครับ ซึ่งเส้นผมจำนวน36เส้นนั้นนะฮะ ถูกตัดโดยไม่มีรากผมติดมาฮะ ทางพิสูจน์หลักฐานของเจ้าที่ตำรวจก็เก็บไว้และส่งตรวจด้วยวิธี ไมโทคอนเดรียล DNA ครับก็วิธีนี้เท่าที่ผมเอ่ยกับท่านนะครับ ผู้ติดตามนะครับว่าวิธีนี้ไม่สามารถชี้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นบุคคลใด บุคคลหนึ่ง เหมือน วิธีนิวเคลียร์ DNA ครับดังนั้นครับ เมื่อเจ้าที่เก็บเส้นผมน้องชมพู่และส่งตรวจนะครับ เจ้าที่ก็พยายามจะต่อจิ๊กซอว์ครับ ว่าประจักษ์พยานต่างๆบุคคลต่างๆที่ทำให้ อัยการหรือศาลท่านเชื่อนะฮะว่าบุคคลต้องสงสัยนั้นๆนะฮะ เป็นผู้ที่ฆ่าน้องชมพู่ครับ ดังนั้นครับ ท่านผู้ติดตามครับ สองคดีนี้ไม่ว่าจะเป็นคดีของคุณบิลลี่พอลจี อดีตแกนนำกะเหรี่ยงหมู่บ้านบางกอยบนใจแผ่นดิน หรือคดีของ น้องชมพู่หมู่บ้านกกอกที่หายตัวไปแล้วเสียชีวิตตอนหลังนี่แหละฮะ มีลักษณะคล้ายๆกันครับ นะครับก็ทนายหนุ่ยก็ พยายามจะวิเคราะห์ให้ท่านได้เห็นว่านะฮะสองคดีนี้ถ้าเจ้าที่ตำรวจไม่สามารถที่จะทำให้ท่านอัยการเชื่อและสั่งฟ้องได้หรือถ้าท่านอัยการเชื่อแล้วคดีนี้ขึ้นสู่กระบวนการศาลยุติธรรมนะครับพยานหลักฐานต้องแน่นหนานะฮะในการกล่าวหาใครและมาเชื่อมโยงกับวิธีการตรวจแบบไมโทคอนเดรียล DNA นะครับ ไม่งั้นครับ ผู้ต้องสงสัยก็จะหลุดรอดนะฮะซึ่งกระบวนการยุติธรรมเราในทางอาญานะฮะ ต้องเป็นประโยชน์นะครับ เมื่อมีเหตุแห่ง สงสัยนะฮะพยานหลักฐานไม่หนาแน่นต้องยกประโยชน์ให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยครับเพราะตามกระบวนการยุติธรรมนี้ฮะ การที่ปล่อยคนร้าย100 คนนะฮะ ดีกว่าจับผู้บริสุทธิ์หรือแพะคนหนึ่งเข้าคุกครับ เพราะอะไรครับชีวิตเขาเปลี่ยนครับ ดังนั้นครับพยานหลักฐานต่างๆในการกล่าวหาใครนะครับหรือการจะ นำสู่ไปการจับใครนะฮะในการจับใครก็ต้องมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนครับ ครับ คดีน้องชมพู่นี่ก็เป็นคดีที่น่าสนใจนะฮะในระยะเวลา 7-8 เดือนนะครับวันนี้ทนายหนุ่ยก็ขอโอกาสมาวิเคราะห์ในเบื้องต้นให้ทุกท่านได้ฟังนะครับแต่ในทางมารยาทนั้นในเบื้องลึกหรือการก้าวก่าย นะครับในเชิงคดีทนายหนุ่ย ไม่สามารถที่จะไปพูดถึงได้ครับ ยังไงวันนี้ทนายหนุ่ยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่รับชมและรับฟังครับสวัสดีครับ